ดูแลผิวคุณอย่างมืออาชีพที่ศูนย์ผิวหนังธรรมศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เราพร้อมให้บริการตรวจรักษาโรคผิวหนัง ทั้งโรคผิวหนังทั่วไปไปจนถึงโรคผิวหนังที่ซับซ้อน โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง พร้อมทั้งเทคโนโลยีและเครื่องมือที่ทันสมัย เราพร้อมมอบการดูแลที่ได้มาตรฐาน เพื่อผลลัพธ์ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ศูนย์ผิวหนังธรรมศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
อยากให้ผิวสวยใสดูสุขภาพดี มาที่ศูนย์ผิวหนังธรรมศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติสิคะ เราพร้อมให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดพิเศษที่รัฐบาลประกาศค่ะ เปิดรับผู้ป่วยใหม่หรือผู้ป่วยมาไม่ตรงนัดตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที โดยติดต่อเข้ารับบริการที่จุดคัดกรองอาคารหม่อมราชวงศ์สุวพันธ์สนิทวงศ์ค่ะ เปิดให้บริการแยกเป็น 4 คลินิกค่ะ 1. คลินิกตรวจโรคผิวหนังทั่วไป รับผู้ป่วยนัดตามช่วงเวลานัด และรับผู้ป่วยใหม่หรือผู้ป่วยมาไม่ตรงนัด 2. คลินิกฉายแสงอาทิตย์เทียม รับเฉพาะผู้ป่วยนัด 3. คลินิกเลเซอร์ศูนย์ผิวหนังและความงามธรรมศาสตร์ 4. คลินิกผื่นแพ้สัมผัส รับเฉพาะผู้ป่วยนัดค่ะ อย่าลืมทำนัดล่วงหน้านะคะ มาดูแลผิวสวยๆกับเราที่ศูนย์ผิวหนังธรรมศาสตร์ค่ะ
ไม่มีเวลาในช่วงเช้าเหรอคะ ศูนย์ผิวหนังธรรมศาสตร์ยังมีบริการคลินิกพิเศษนอกเวลาราชการ เพื่อการดูแลผิวของคุณอย่างเต็มที่ ศูนย์ผิวหนังธรรมศาสตร์เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ โดยเปิดรับบัตรนัดตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาสำหรับผู้ป่วยใหม่และผู้ป่วยที่ไม่มาตามนัด สามารถขอรับบริการได้ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ และนอกจากนี้ยังมีคลินิกฉายแสงอาทิตย์เทียมนอกเวลาราชการด้วยนะคะ รับเฉพาะเคสนัดเท่านั้นค่ะ และสำหรับวันเสาร์เปิดบริการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเที่ยงค่ะ อย่าลืมทำนัดล่วงหน้าก่อนพบแพทย์นะคะ แล้วเจอกันที่ศูนย์ผิวหนังธรรมศาสตร์ค่ะ
ที่นี่คลินิกเลเซอร์ผิวหนังและความงามธรรมศาสตร์
แน่นอนว่าเรามีเครื่องเลเซอร์ Pico สำหรับผู้ที่ต้องการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำหลุมสิว กระชับรูขุมขน ปานและมีลบรอยสักด้วยนะคะ
แน่นอนว่าเรามีเครื่องเลเซอร์ Ulthera สำหรับผู้ที่ต้องการยกกระชับใบหน้าและลำคอโดยไม่ต้องผ่าตัดค่ะ
แน่นอนว่าเรามีเครื่องเลเซอร์ HIFU สำหรับผู้ที่ต้องการรักษาความหย่อนคล้อย ผิวหนัง ใบหน้า และลำคอ ฮัลโหลกำลังไปนะคะ
และแน่นอนว่าเรามีเครื่องเลเซอร์ Optimus Morpheus Fractora IPL Diode และ Forma เพื่อรักษาเม็ดสีลดรอยแดงกำจัดขน และยกกระชับผิวหนังค่ะ
แน่นอนว่าเรามีเครื่องเลเซอร์ CO2 และ Fractional CO2 สำหรับผู้ที่ต้องการจี้กระเนื้อไฝรักษาหลุมสิวและกระชับรูขุมขน
แน่นอนเรามีเครื่องเลเซอร์ V-Beam สำหรับผู้ที่ต้องการรักษารอยแดงรอยดำสิว และเส้นเลือดที่ผิวหนังค่ะ
แน่นอนว่าเรามีโบท็อกสำหรับผู้ที่มีความต้องการลดริ้วรอย เพื่อผิวหน้าตึงกระชับ และดูอ่อนวัย
และทั้งหมดนี้อยู่ที่นี่ ศูนย์ผิวหนังธรรมศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ